สวัสดีครับทุกคน วันนี้ FORFUN Channel พอจะมีเวลาที่จะพาทุกคนมาเปลี่ยนแผนครับ เรามาปรับแผน มาแนะนำแผนให้ใช้ สาม สอง สี่ หนึ่ง ครับทุกคน มา ไปกันเลยครับ นานแล้วที่ไม่ได้ทำคลิปนะครับ หลายวันเหมือนกัน ช่วงหลังๆคงจะทำคลิปน้อยลงเนาะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง คลิปต่อสัปดาห์นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ ใครใช้แผนไหนถนัดแผนไหนแล้วก็ใช้ทีม playstyle แผนไหนก็เม้นบอกกันได้นะครับ ชอบแผนไหนเผื่อผมจะได้ทำแล้วก็ลองมาไต่ rank ได้ครับ ตอนนี้ rank ผมยังยังไม่ถึงไหนเลยทุกคน <laughs> อยู่ดิวิชั่นสามครับ <laughs> ไปครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่ Extra เนาะ เผื่อคนคนที่ไม่รู้นะครับ ไปที่ Extra ครับ แล้วก็ไปที่ User Information นะครับ แล้วไปที่ Dream Team ครับ บรรทัดแรกเลยครับ แล้วไปที่ยุโรปครับ แผนที่จะแนะนำวันนี้คือ สาม สอง สี่ หนึ่ง ครับ เกมรุก ห้า ตัวทุกคน บวกกับแผงกลางอีก สอง ตัวเนาะ ที่จะเสริมเกมรุกของเรานะครับ ไปครับ ไปที่ลีกวันครับ ลีกวันฝรั่งเศสเนาะ แล้วก็ไปเลือกโอลิมปิกมาร์เซยครับ บรรทัดสุดท้ายเลยทุกคน โอลิมปิกมาร์เซยนะครับ ไปครับ กดดันเข้าไป เสร็จแล้วกลับครับ back back กลับมาครับ แล้วก็ เอาอยู่ไหนครับอ๋อ eFootball World ไปที่ game plan ครับ ตอนนี้เป็นแผนเดิมอยู่เนาะ ไปที่โค้ชครับ ผมใช้โค้ชตอนนี้ใช้พี่เคาน์เตอร์นะครับ เจคเก้นคอปครับ ส่วนมากก็เจคเก้นคอปกับเป๊ปนั่นแหละเนาะ ที่ใช้กันเยอะนะครับ จะได้มีค่าพลังของนักเตะที่สูงนะครับ ไม่ต้องไปเปลืองในการใช้ Progress Point ในการอัพทีม playstyle เนาะ มาครับ แล้วไปที่ Change Formation ครับ กดที่ Default ครับ ตอนนี้ทีมเราเป็นโอลิมปิกมาเซยแล้วนะครับ ไป นี่ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ สาม สอง สี่ หนึ่ง ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่สูตรนะทุกคน <laughs> ไม่ใช่สูตรเปิดไอคอนนะ สาม สอง สี่ หนึ่ง ครับ อ่าสลับกันหน่อยโยกหน่อย ประมาณนี้ คาร์ลอสลองเล่นปีกซ้ายได้ไหมโอ้ทุกคน ผมผมเพิ่งรู้ว่าคาร์ลอสเล่นปีกซ้ายได้อะ โอ้โห เอาละครับทีนี้ก็ มันละครับทีนี้โอเคเลย ว้าวว้าวเลยครับอืม ผมเพิ่งรู้ครับ ปีกซ้ายต่ำคาร์ลอสเล่นได้โอเคอ่ะ แจ่มสิครับอย่างนี้ โอ้โห นี่อย่างนี้เลยงั้นก็แจ่มเลยครับแบบนี้ แล้วก็จัดมาครับ เมสซี่ลงไป นี่ครับ สวยสิครับแบบนี้ นี่เยี่ยมครับ งั้นก็เดี๋ยว นอกจากที่จะมาแนะนำแผนนี้แล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนไปอัพ Ansufatiefootballให้เป็นปีกด้วยนะ ให้เป็น ค่าพลังเต็ม Ansufatiefootballที่พูดถึงนี้เป็น การ์ดฟอยนะครับ เราจะพา กันไปอัพการ์ดฟอยกันนะครับ ไปครับ ตามหา Ansufatiefootballก่อน ไม่รู้อยู่ไหน หาเข้ามาในทีมให้ได้ก่อนเถอะ เฮ้ยสโคเก้าเก้าอ่ะ อ๋อ ที่เคาน์เตอร์ใช่ใช่ อ๋อนี่ไง โอเคคาฟูไม่น่าได้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสโคเหรอ นะ อืม คาฟูเอาไปปีกสิ เฮ้ยทุกคน แบ็คของภาคนี้เล่นปีกเล่นปีกต่ำได้ว่ะเออผมเพิ่งผมเพิ่งรู้ครับ ใครรู้แล้วก็ <laughs> อย่าหัวเราะผมนะผมเพิ่งรู้ครับ แบ็ค สองข้าง เออคาฟูกับคาร์ลอสเล่นปีกต่ำได้ว่ะ เออ <laughs> ผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ย โอเคอ่ะงั้นก็ แจ่มแล้วครับ ตอนนี้ เราไม่ต้องเปลี่ยนออกเนาะ เอาไว้เปลี่ยนตอน เล่นเกมรับ <laughs> เอาไว้วิ่งขึ้นวิ่งลงเนาะ โอเคครับปีกขวาใช้แบ็คแฮมเนาะ ปีกซ้ายใช้คาร์ลอสเนาะ แต่จะเอา Ansufatiefootballมา เป็นปีกซ้ายก่อนนะครับเอาไว้คาร์ลอสเป็น backup แล้วก็มีเนย์มาร์ครับเป็นตัวเสริมเนาะ ตอนนี้ Ansufatiefootballน่าจะเอาไปยืนเป้า แทนใครสักคนเดี๋ยว ไมโดก็ นั่นแหละครับไมโดก็ ฟันมาเทนนะครับออก มาครับ เออผมลืมบอกไปว่า Ansufatiefootballของผมนี่อัพเวลไปแล้วแต่ยังไม่ได้อัพ Progress Point นะทุกคน ไปครับ เอาใครออกดี เบื้องต้น เอา เอาวิดีโอไว้เนาะ Ansufatiefootballครับ ลงไป นี่โอเคแล้วครับ ไป เรามาอัพ Ansufatiefootballกันครับ การ์ดฟอยครับ เดี๋ยวดูก่อน นี่ครับ ทีม ทีม playstyle เก้าเก้าครับ quick counter เนาะ ผมอัพไปแล้วนะครับ อ่า ไม่ได้ ยังไม่ได้อัพเวลตันเนาะ แต่ เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ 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 ผม ผมอัพเวลไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ใช้ Progress Point ในการอัพเวล เออ ประมาณนี้นะครับ Dribbling Forward เป็นตัวรุกธรรมชาตินะครับ ทีม playstyle เป็น quick counter เนาะ มาครับ เราไปอัพให้อันซูฟาติตันได้เท่าไหร่ จากในเว็บนะทุกคน ในเว็บเป็น เก้าสิบสอง เนาะ เดี๋ยวผมจะดูว่าผมจะสามารถอัพตัน เก้าสิบสอง ได้ไหมนะครับ ไปครับ ไปน่าจะอยู่ข้างล่างเนาะ เดี๋ยวถ้าไม่เจอค่อยว่ากันไม่มีเหรอ อยู่ไหนล่ะครับ Ansufatiefootballยัง ยังไม่มาอีก โอเค เจอแล้วครับ โอ้โห Progress Point เจ็ดสิบสอง ทุกคน สุดๆ เอ๊ะ ตอนที่อัพ อัพ level training จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่วะ ไปครับ ที่เหลือ เจ็ดสิบสอง แต้มของ Progress Point นะครับ Progression Point เจ็ดสิบสอง แต้มครับ เรามีให้ทั้งหมดเลย ให้ในทั้งหมด <laughs> ตอนนี้ทำ auto ไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาปรับทีหลังนะครับ ดูทำ auto ได้เท่าไหร่ครับ เก้าสิบเอ็ด นะทุกคน เก้าสิบเอ็ด นะครับ ยังก่อนครับ ยังก่อน เรามาถอย อ่า ถอยอะไรดี ถอยอะไรดี เกมรับสิครับ เอามาทำไมครับ เกมรับ เสร็จแล้วก็ เอาไปเติมเกมรุกครับ ตึ๊บ อืม เต็ม โอ้โห ทีเดียวหมดเลยเหรอ ไปดูสิ เก้าสิบเอ็ดอยู่เนาะทุกคน ยังครับ ยัง เราจะอัดเกมรุกนะครับ passing passing ออก สามแต้ม ตัวนี้เป็น เดี๋ยวนะ heading jump contact ไม่ต้องก็ได้ เรามาอัดตรงนี้ เกมรุกนะครับ เสร็จแล้วก็ ไป shooting แล้วกัน ไปดูครับ ยังเก้าสิบเอ็ดอยู่ทุกคน ไปดู stamina หน่อย stamina เจ็ดสิบห้า เติม stamina นะ passing ออกไว้ ทีนี้ออกไปเลยไหม passing ออกไว้ dribbling ครับ ไป เก้าสิบเอ็ดอยู่ครับ เก้าสิบเอ็ดอยู่นะ ไปครับ shooting ออก passing ออกหมดเลยไหม เสร็จแล้วก็ นี่แล้วกัน เก้าสิบเอ็ดอยู่ทุกคน ยังไงล่ะครับเนี่ย ยังไงล่ะครับเนี่ย โอเคประมาณนี้ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วทุกคน มาแล้วว่ะ มาแล้วเก้าสองทุกคน เก้าสองครับ อืม เดี๋ยวนะ finishing น้อยจังว่ะ ดู stamina ก่อนเจ็ดสิบห้า อื้อหือ พระเจ้า เจ็ดสิบห้าเหรอ โอ้ เจ็ดสิบห้าเหรอ เอาไปลงอย่างอื่นไหม เดี๋ยวนะ ถอยนิดนึง เอ่อ ถอย dribbling เนาะ ไปลง เนี่ยฮะ stamina ละเป็นห่วงมากเลย ถอย dribbling แล้วไปลง stamina โอเค ประมาณนี้ลองดูก่อนเนาะ ไปครับ นี่โอเคประมาณนี้ทุกคน โอเคละนี่เป็น Ansufatiefootball สไตล์ผมเอง <laughs> finishing น้อยเนาะ เออ finishing น้อยไปหน่อยว่ะ เจ็ดสิบหกเอง เปิดบอลไม่ได้เลยครับ แต่ stamina ได้นะ เจ็ดเจ็ดได้นะ stamina ความเร็ว หายห่วงครับความเร็ว speed ต้นหายห่วงเนาะ แต่ stamina น้อยว่ะ shooting ก็น้อยว่ะ finishing น้อยอ่ะ เออเดี๋ยวนะ ตรงไหนเยอะ ตรงไหนเยอะ เก็บลูกเยอะเหรอ ก็ต้อง อย่างนั้นอยู่แล้วเนาะ เอาเก็บลูกออก เราไปเติม shooting ไหม ปุ๊บ อย่างนี้ไหม อย่างนี้ไหม หรือว่า passing อย่างนี้ shooting โอ้โหเก้าสิบเอ็ดเลย เรียบร้อยครับ ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้ครับ เอางี้เอางี้ อ่ะ ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ ได้แค่นี้แหละ เก้าสิบเอ็ดก็ไม่ได้อีก โห ประมาณนี้ครับ นะเกมรุกแปดสิบเอ็ดนะโอเคอยู่ ball control โอเคอยู่ dribbling เลี้ยงบอลโอเคอยู่ passing ต่ำหน่อยเนาะ ดู stamina หน่อยเจ็ดสิบเจ็ดครับได้อยู่เนาะ stamina เจ็ดสิบเจ็ด ความเร็วได้อยู่แล้วเนาะ เป็นห่วงที่ finishing แหละครับเนาะ น้อยไปหน่อย แต่ก็ นั่นแหละครับ ต้องดูที่ เราเล่นละ finishing น้อย dribbling ก็เยอะอยู่นะ เกมรุก Dribbling ออกเราไปเติมตรงนี้ไหม ไม่ได้เลยอะกระตุกกระติกไม่ได้เลยทุกคน ตุกติกไม่ได้เลยครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ โอเคครับ เจ็ดสิบเจ็ดเก้าสิบสี่ finishing น้อยไปหน่อยเนาะแต่ก็เอาละเก้าสิบสองนะทุกคน ประมาณนี้ครับ นะ ทวนอีกครั้งหนึ่งครับ shooting สี่เนาะ passing หนึ่ง dribbling สิบเอ็ดครับ แล้วก็ dexterity อ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับ X อะไรเนี่ย dexterity dex dexterity อ๋อ เติมเกมลุกเนาะสิบสองครับ lower body strength ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับ สิบเอ็ด แล้วก็ area strength หนึ่งนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ไป เป็น เก้าสิบสอง ครับ ไปครับ ดูสิ ตันเท่าไหร่ เก้าสิบสอง แล้วก็ โอเคครับ ไปครับ ดูซิในทีมเราจะตันเท่าไหร่เนาะ ไปดีก็ ดูไปดีหน่อย ไปดีก็การ์ดฟอยนะครับ แต่เป็น นี่ไง ทีม play style เป็น long ball อะ เนาะ ไว้ก่อน นะครับ ไปครับ ไปดูในทีมกัน Ansufatiefootball ของผมจะได้เท่าไหร่ อ๋อ อะไรครับเนี่ย เก้าสิบสี่เหรอ เอ้า มัน เก้าสิบสอง ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ โอ้โห เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ เก้าห้าเหรอ ต้องปีกสูงหรือเปล่า เอ เอฟ เจ็ดสอง ไม่ได้ครับ เก้าสี่ป่ะ ได้แค่ speed แล้วเนาะ โอ้ น้อยอะ ถ้าเป็นปีกสูงนี่คงจะ อืม ถ้าเป็นปีก ปีกสูง คงจะได้เยอะครับ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ สองเองเหรอ ตันร้อยแล้วนะเนี่ย เมื่อกี้ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด เมื่อกี้ยังขึ้นเป็นนั่นเลย โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับ เนาะ ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ครั้งต่อไป ขอบคุณครับทุกคน ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ คลิปนี้ยาวไปหน่อย ลองผิดลองถูกให้ดูเนาะ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ ผิดพลาดอะไรต้องขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย